ส่วนเมื่อคืนนี้นะคะเรียกว่าสมการรอคอยเลยทีเดียวค่ะสำหรับแฟนละครทางช่องสามนะคะกับละครเรื่องสามีตีตรานะคะซึ่งเรียกว่าในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กมีการพูดคุยกันอย่างมากมายเลยทีเดียวมีการตั้งกระทู้ชื่นชมนะคะโดยเฉพาะการแสดงของพลอยเชอร์มานในบทกระรัดสาวจุ๋ยวัฒยาในบทสายน้ำผึ้งที่เชื่อเฉือนกันเรียกว่า ออกรสออกชาติเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะฉากที่กระรัดรู้ความจริงว่าสายน้ำผึ้งเป็น ภรรยาอีกคนหนึ่งของสามีตนเองเนี่ยนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีการพูดคุยในเรื่องของคุณภาพการถ่ายทำการเล่าเรื่องที่กระชับชื่นชมการทำงานของผู้จัดแอนทองประสมและผู้กำกับ พี่แอ้วอำไพพรจิตไม่งงนะคะที่สามารถกำกับดึงเอา character ของตัวละครออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะแล้วทางทีมงานของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามพี่แอ้วเนี่ยนะคะพี่ก็บอกว่าการทำงานเรื่องนี้ค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าไม่เคยทำงานร่วมกับพลอยและจุ๋ยมาก่อนแล้วก็ทำให้ต้องค้นหา character ทั้งตัวจริงแล้วก็ในบทละครด้วยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่เขาค่ะ
ก็ดีใจนะคะก็ทุกคนสำหรับน้องๆด้วยทีมงานหรือว่าตัวแอนเองผู้จัดเนี่ยคือ ตั้งใจทำงานอยู่แล้วมันก็ยากกันนะละครดราม่าแล้วก็พอพี่มาจับคือนักแสดงเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเรารู้รู้จักตัวตนเขาบ้างอย่างพลอยเนี่ยพี่ก็เพิ่งมาจับครั้งแรกก็ก็เออจะทำยังไงถ้าบทอ่านมาเนี่ยตามบทเนี่ยพี่อ่านทีจะต้องแบบขึ้นขึ้นขึ้นแล้วร้องไปด้วยร้องไห้ไปด้วยหรืออะไรเงี้ยแต่พลอยไม่ใช่แบบนั้นวิธีการเล่นของพลอยจะมีอีกแบบหนึ่งอย่างจุ๋ยนี่จะต้องเล่นทั้งม้วนก็จะรู้จักเขาละอ๋อวิธีการก็เป็นแบบนี้เองมันมันต้องคือเวลาทำงานก็คือต้องรู้จักตัวตนของนักแสดงแต่ละคนนะคะว่ามันมีจุดอ่อนตรงไหนมีใช่ตรงไหนที่สามารถจะเป็นตัวละครตัวนั้นได้คือมันมีความซับซ้อนในเรื่องของตัวละครความคิดค่ะก็อยากให้ให้ให้ดูต่อไม่ไม่ใช่เราต้องการเสนอแต่ความแซ่บแล้วออกมาแล้วอยากให้คนแบบ อวยเรากับความแซ่บอะไรเงี้ยเราเราอยากให้เห็นตรงนี้เพราะมันเป็นความตั้งใจของของแอนด้วยนะคะในเวลาทำเนี่ยแอนจะให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของการใช้ชีวิตของตัวละครด้วยค่ะ
ค่ะเรียกว่าทุกตอนเลยทีเดียวเมื่อคืนนี้นะคะสนุกมากเลยนะคะคืนนี้ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะเพราะว่าออกอากาศทุกวันพุธและก็วันพฤหัสบดีเวลา
อืมครับ
สองทุ่มสิบห้านาทีทางช่องสามค่ะ
ครับผลงานพี่แอลก็โด่งดังอย่างเช่นอุ้มรักสวรรค์เบี่ยงนี้นะครับหลายคนคงจะจำได้นะครับ
ค่ะ